เอาเดี๋ยววันนี้หนูใส่ตาด้วยเหรอลูก เดี๋ยว เดี๋ยวพ่อมองตาก่อนหนูใส่ตาด้วยเหรอ ใส่ตาใช่ไหมเขาเรียกอะไรนะ ไม่ได้ใส่ เนี่ยสวยมาก
ไม่พี่บอกถ้าเป็นเขียวเขียว ก็จะยีนกเขียว ยังไม่รู้ว่าของขาดอย่างนะ รองเท้าเขาไม่ได้ฟิกใช่ไหมว่าต้องเป็นกับตัน
แค่ไหนเองครับพี่น้องที่นี่ครับลูกสาว
ต้องเป็นใส่ พี่นิวอยากได้ใส่ถุงปลา อะไรใส่ของ
อ๋อ
สวัสดีพี่น้องชาวอำเภอโพนทราย สุขูทุกคนครับ ขอเสียงคนมักม่วนได้เร็ว เออไปเสื้ออยู่กันหมู่เจ้าบ่มักม่วนคือสินอนอยู่บ้านแล้วล่ะ
ครับพี่น้องครับก่อนอื่นหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรครับขอกราบลงแถบตามพี่น้องชาวโพนทรายพี่น้องร้อยเอ็ดพี่น้องจากทุกๆพื้นที่นะครับผมสำหรับคำขึ้นนี้ครับขอกราบขอบพระคุณนะครับพี่ตั้มหมอลำดีอีเวนต์กรุ๊ปนะครับพร้อมกับผู้จัดการใหญ่ครับหมอลำแฟนคลับ .com ด้วยนะครับขอบพระคุณนะครับเพราะว่าสิเป็นนะครับผู้อนุญาตให้จัดงานในคำขึ้นนี้นะครับผมท่านในอำเภอนะครับท่านผอ.เขตนะครับท่านนายกท่านรองนายกท่านผอกำนันทุกๆหมู่บ้านครับแล้วก็พี่ๆเจ้าหน้าที่นะครับทุกๆหน่วยงานในค่ำคืนนี้ที่เสียสละเวลามีค่าครับผมมาดูแลความสงบครับความเรียบร้อยด้านหน้าเวทีครับให้พี่น้องชาวร้อยเอ็ดได้ม่วนได้ซื่นนะครับกับหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรมือนี้อย่างสำบายใจครับพี่น้องครับกราบขอบพระคุณพี่น้องหลายๆบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงครับเงินซื้อบัตรพี่น้องนะครับผม นะครับที่เขามาให้กำลังใจในคำที่นี่ขอพี่น้องได้ขึ้นกลับไปเป็นลอยเป็นล้านเท่าครับความเจ็บยาสิใดความไข่ยาสิมีคิดสิ่งใดคอยสมดังปรารถนาครับนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นขอได้เงินแสนนะพี่น้องร้อยเอ็ดเด้องวดสิมาขอให้ถือ3ตัวเต็มๆนะสาธุ
แกยังมาเนี่ย
รับรองให้ฟังเรียนหวยเรียนเบอร์นะครับผมขอฝากผลงานนะครับฤดูกาลปีที่4ไว้ในอ้อมใจพี่น้องน้ำแน่แล้วก็ฤดูกาลปีที่5กำลังสีมาหอดในพร้อมกราบขอบพระคุณทุกความหักความแพงความหักความเมตตาจากพี่จากน้องครับพี่น้องครับขอบพระคุณเจ้าภาพเก่าเจ้าภาพใหม่แล้วก็คิวงานฤดูกาลหน้าพี่น้องร้อยเอ็ดกระหลายอยู่นะครับตอนนี้170กว่าคิวงานครับกราบ
ครับ แมน
ได้ยิ้มนั่น
ขอบพระคุณทุกความหักทุกแรงเชียร์แรงใจจากพี่จากน้องความไว้วางใจจากพี่น้องพร้อมนะครับที่ให้หมอลำเสียงวิหกนกพงศกรนะครับผมไปร่วมสมโภชในงานของพี่ของน้องครับเอามื่อนี้ถือโอกาสครับนำพระเอกหนุ่มนะครับผมดาวดวงไม้ของหมอลำเสียงวิหคนะครับจักสิได้เป็นดาวเพื่อสิถือค้อนบุมื่อนี้
ดังมันแหบ ที่ดังเลย
มันเป็นอย่างมันจะขึ้นซ่าแท้รายงานตัวกับพี่น้องกัน
สวัสดีครับ น้องนุชเซมิโฮครับฝากเนื้อฝากตัวไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องบ้านโพนไซเด้อครับ
เป็นยังมือจังนอนรับได้บ่อยไอ้ฟังได้ไหมนะ
เป็นไข้ครับ
เป็นไข้
ครับ
เป็นไข้ติ
กินยาไป2 เม็ด
กินยาต้องเม็ดเป็นอย่างมึงจะเป็นไข้มึงว่าเป็น
มันเป็นภาษาเพี้ยนๆไปแล้ว
เป็นไข้เห็นอย่างมึงก็ว่าเป็นแล้วมันมีแห้งกว่านั้น
เป็นแล้วก็เป็นแล้วไม่แห้ง
เป็นเอ็นเป็นอย่างเป็นอย่างสั่น มึงอย่าไข่แหม่สุดเลยยุ่เสียงยี่หกไข่มาได้ดิ
เออ
คันไข่ฮักคาโตอย่างเดียว ป้ายูทูบเบอร์ยุคหมอให้โดลิกคือไหลแต่สัว เออโอ้ยอ่อนซ่อนเนาะ พร้อมเรียงลูก
ยังพอนะ
ยังไม่ขึ้นมาสำหรับสัตว์
สวัสดีครับน้องโนครับ
เอา
น้องลาโม
โอ้
เอาเสียวางได้กัน เห็นบ่กันเพราะว่าน้องโนเจ้ากรีดการจะเห็นบ่
โอ้ยห้องอยู่ผู้เดียวละตายไม่ว่าอยู่หัน สิมาน้องอีหยังหนังตาสิปกด้วยตามันบ่แห้งหรอก
เสียมาหนังตาพกด้วยตายังฉันไปฉีดโบท็อกซ์เจ้ามาจากเทียแล้ว มันบ่คืนเห็นจังได๋ขนาด ฉันฉีดแต่มันขึ้นมันเทิงมันลงข้างล่างเห็นบ่
ว่าแม่นหมอสีดพิษหมองที่แม่
ย่านอยู่โอ้ยน้อง
ใครบอกแล้วว่าเจ้าจะไปสีดหมอกระเป๋า นัดกันดีถนอมน้ำรีสอร์ทนั่นน่ะ
มันถือเนาะเฮ็ดได้
ลงทุนเขาคลินิกน้ำมันน้ำเงี้ยเขาเนี่ยพี่น้องเอ้ยเป็นตะเล็ดตวนแล้วอยู่ก่อนสิเปิดฤดูกาลผมบอกว่าบอสหนูปีนี้ผมเสียขึ้นเวทีน้ำเด้ขึ้นไปเว้าซอยลูกเพราะว่าช่วงลูกขึ้นมันผู้เดียวมันเมื่อยก็เลยบอกว่าให้ขึ้นเวทีน้ำเพื่อเล็กไปลอยไหมพี่น้องเอ้ยไปลอยไหมผมก็เคยเห็นตั้งแต่อยู่ในโทรทัศน์เนาะเขาพี่เซนเตอร์เนาะไปลอยไหมจักว่าไปลอยไหมน้ำหมอไหนบุข้างนึง ดึงขึ้นตาปี้พ่อว่าแต่ว่าข้างหนึ่งมันบ่ขึ้นก็เลยถามมาแม่มันเห็นจะบ่ขึ้นกูหัวแห้งไหมมันเลยขาดพะนะ ผมก็เลยว่าโอ้ยแม่เอ้ยรุ่นนี้ร้อยไหมมันบ่อยู่แล้ว
ขันบ่ลอยไม้เทลอยหยังขัน
ร้อยสลิงไปยังสัน
สลิง
ดึงสองข้างมันตาปี้พอว่าอยู่
เอาจังสี่ซะ
เอาจังไหน
ขันจะว่ามาเอาสลิงมานั่น พุ่นสายไฟฟ้าแรงสูงมาลอยหนากูซะขัน
ศูนย์เป็นอย่างของแม่ที่มันมีคนใส่หนีซอยคอย เอา มือนี้มีซุปเปอร์สตาร์มาเบิ่งเฮาได้แม่
หัวหน้าวงหมอลำใหม่
หัวหน้าเบิ่งหมอลำใหญ่หมอลำใหญ่นะครับผม
หมอลำใหม่
กับหมอลำใหม่แล้วก็เป็นหมอลำใหญ่พร้อม
ไงพร้อมติ
บ่ใหญ่จะไหนเบิ่งขี้โผแล้วเนี่ยเป็นหยัง
ที่แรกคือส่งมาเห็นเวที11ห้องย่านกูได้เปรียบที่ได้บอก12ห้องต่อกูซ้ำหาเลยใส่ละหัวหน้าวงที่ใส่ละ
เออ
หัวหน้าวงสาเกตนครศรี
ใส่ เอาใส่คือเห็นแต่ผู้จอยๆกินหอมกินน้ำเลยนะผู้เจ้าเนี่ยนะ
โทรหายังดีว่าสีมากกว่าสิมาขึ้นเวทีน้ำกูหา